ถ้าปกติเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเล่นรถเนี่ยคือแข้งมันจะ สวมพอดีก็คือหมายถึงเราเอามือเราลูกปืนเข้าได้เลย
ครับ
ก็คือถ้าพูดง่ายๆมันจะหลวมก็อีกฝั่งคลัตช์
ฮะ
อย่างนี้ดีกว่านะครับเอาแล้วทำไมช่างกอทำแน่นก็คือนี่วันนี้เราจะบอกเทคนิคนะครับเทคนิคการไล่รถหัวฉีดนะครับ
อ่า ครับ
วิธีการวัด ว่าลูกสูบ ID เสียฝั่งไหนนะครับดูเผินๆนะฮะมันเหมือนไม่มีอะไรแต่คันนี้คือลูกค้ามา
ฮะ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว168 Shop ครับ นี่ตอกโป๊กโป๊กโป๊กอยู่เลยครับสวัสดีครับช่างกอครับ
ก็จริง สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนทุกคนครับ
เอาโห
เคาะโป๊กๆอยู่เลย
ตอกโป๊กโป๊กโป๊กนี่
ครับ
ตอกแข้งเห็นแน่ๆว่าเป็นแข้งอะครับ แต่ว่าคันนี้เห็นมีกระซิบว่า เป็นแข้ง รถแข่งด้วย
ครับตอนนี้ warm ลูกปืนอยู่เอ้าทำไมต้อง
วอร์มลูกปืนอยู่
warm อย่างนี้นะก็คือ เราตีบ่าลูกปืนใหม่นะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะให้ดูว่าตีบ่าลูกปืนใหม่ตรงไหนนะครับ นี่คือตีบ่าลูกปืนใหม่นะครับตียังไงนะครับถ้าปกติเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเล่นรถเนี่ย
อืม
ปกติแข้งฝั่ง หมายเลขฝั่งจานไฟเขาเรียกนะครับ
ฮะ
ก็คือแข้งมันจะ สวมพอดีก็คือหมายถึงเราเอามือเราลูกปืนเข้าได้เลย ก็คือถ้าพูดง่ายๆมันจะหลวมก็อีกฝั่งคลัตช์
ครับ ฮะ
อย่างนี้ดีกว่านะครับเอาแล้วทำไมช่างกอทำแน่นก็คือนี่วันนี้เราจะบอกเทคนิคนะครับเทคนิคการไล่รถหัวฉีดนะครับเพราะว่า
อ่า ครับ
อะไรนะครับ จะถ้าเพื่อนๆเคยเห็นคลิปผมก่อนหน้านี้หรือถ้าใครยังไม่ดูย้อนไปดูได้นะครับ
ฮะ
คลิปที่ว่าวิธีการเอา เข้าเหวี่ยงเข้าแข้งเราก็จะใช้ไฟเผานั่นเองเดี๋ยวไปย้อนดูละเอียดแบบนั้นได้นั่นหมายความว่าพอมันโดนความร้อนไฟเผาสักอุณหภูมิสักแถวๆ100
ฮะ
องศาเนี่ยมันจะเกิดการขยายตัวของแข้ง
ฮะ
นั่นหมายความว่าลูกปืนก็จะเข้าง่าย แล้วคุณลองคิดดูว่าขนาดตอนเย็นๆน่ะเรายังเอาเข้าได้เลย
อืม ครับ
แล้วถ้าตอนร้อนๆน่ะ
มันจะเข้าไม่ได้ไหมมันต้องเข้าใช่
มันก็ต้องหลวมไปอีก นั่นทีเนี้ยพออยู่ในรถแข่งมันก็จะเกิดอาการ ถ้าเราเข้าเหวี่ยงไม่นิ่งพอนะครับ
ครับ
มันก็จะทำให้การจับสัญญาณของกล่องแต่งเนี่ย
ครับ
ไม่ค่อยทำงานได้เต็มที่
ครับ
หรือถ้าเป็นในฝั่งของกล่อง ECU เขาก็จะเจอปัญหา สัญญาณแข้งจับไม่เจอ
ฮะ
ถ้าเป็นนะครับนะครับ ก็จะถ้าเป็นภาษา tuner เลยก็คือขึ้น waste spark
ฮะ
อันนี้ในค่ายของ ECU แต่ถ้าค่ายแต่งอื่นๆ
อืมอืม
API อะไรเงี้ยมันก็จะมีอาการเหมือนกันแต่ว่าอาการแบบบางทีเราไม่รู้ตัวว่ามีอาการในรอบสูงครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วการไล่เรื่องหัวฉีดเนี่ย เทคนิคอย่างหนึ่งเลยถ้าผมเน้นถ้ายิ่งเป็นรถแข่งหรือเป็นรถลูกใหญ่ๆหรือว่าต้องการรอบสูงกำลังเยอะ ผมจะต้องตี ลูกปืนฝั่งคลัตช์ให้แน่น
อืม
เหมือนไม่ใช่แก้ไขฝั่งจานไฟให้แน่นเหมือนฝั่งคลัตช์เลย
ครับ
คือค่าตัวเลขเดียวกันเลยแต่ว่าการประกอบก็จะลำบากขึ้นหน่อยนึงการประกอบลำบากไม่เท่าไหร่การถอด
ฮะ
ถ้าเพื่อนๆไม่มีอุปกรณ์พิเศษผมบอกเลยผ่าเครื่องไม่ได้
อ๋ออ๋อ
เพราะมันจะแยกแข้งไม่ออก
ครับ
คือหลักการทำไมเขาทำแน่นมาข้างหนึ่งหรอเพราะว่าให้มันถอดประกอบ assembly
ครับ
กับ separate แข้งเนี่ยมันแยกแข้งเนี่ยให้มันง่ายแต่พอเราทำมันแน่นสองข้างมันจะแยกไม่ออก
ฮะ อืม
แต่เรามีเครื่องมือพิเศษ
เออ
ง่ายๆหรือง่ายๆเขาเข้าออกง่ายๆเข้าออกง่ายๆอย่างนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมขอ
ฮะ
warm เฮ้ยทำไมต้อง warm ก็เพราะว่าผมตีมาเนี่ยคือ เราต้องยอมรับว่าเครื่องจักรเราเนี่ยมันไม่ได้แม่นขนาดนั้น
ครับ
ก็คือผมจะตีให้มันติดแน่นไว้ก่อน ทีนี้เราผมก็จะ
อืม
warm ลูกปืนเข้าออกสัก10 รอบ
ครับ
เดี๋ยวเรา warm เสร็จก็เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนประกอบ
อ๋ออ๋อครับผม
คือ warm ก่อน warm เข้า warm ออกให้มันแบบ ลื่นๆให้มันแบบได้ค่าที่มันแบบที่เราต้องการหน่อยนึงอย่างนี้นะครับ
อ๋อ อ๋อโอเคเข้าใจแล้วทำไมต้องวอร์ม
โอเคเดี๋ยวเรา warm เสร็จล้างทำความสะอาดประกอบเกียร์เสร็จเดี๋ยวตอนเราเข้าเหวี่ยงเข้าเจอกัน
นี่ ครับผม
อ๋อรถที่มีอ๋อนี่เลยพอดีแทรกให้นี้ความรู้พอดีเลยครับเผื่อเพื่อนๆที่ยังแบบ
ครับ
ยังไม่ดูคลิปผมนะครับเกี่ยวกับ การ วิธีการวัด ว่าลูกสูบไอดีเสียฝั่งไหนนะครับดูเผินๆนะฮะไม่เหมือนไม่มีอะไรแต่คันนี้คือลูกค้ามาแก้แล้วคือมาจูนแล้วก็รถให้เขาให้แก้อัตราส่วนเพราะรถมันแก๊กนะครับรถมันแก๊กคือมันเขกนั่นเอง
ฮะ ฮะ อ่า
แต่ว่าพอลื้อมาเราเจอปัญหาหนึ่งเลยก็คือแต่นั้นแรนลูกศรชี้ลงส่วนมากคือไอเสียครับแต่เขาลงมาเป็นดี
ฮะ โอ้โห
นั่นหมายความว่าใส่ลูกสูบกลับด้านมา
ใส่ลูกกลับด้าน
ลูกสูบกลับด้านมา มันก็เลยมีเสียงเนี่ยฮะเห็นชัดเจนเลยครับมันจะมีรอยงัด
ฮะ
อ้าวทำไมใส่กลับด้านไม่ได้ช่างกอใครยังไม่ดูคลิป วิธี การวัดว่าลูกสูบวิธีการดูการวัดว่าลูกสูบไอดีเสียดูยังไง
อ่า
ย้อนกลับไปดูที่ผมแปะลิงก์ให้
ครับผม
ผมแปะลิงก์แนะนำด้านบนให้หรือ end screen ท้ายคลิป
ครับ
เดี๋ยวผมขึ้นให้นะ
ครับ
เราก็แทรกอีกนิดนึงเพื่อความชัวร์ว่าเฮ้ยไอเนี้ยมันลูกสูบลงจริงหรือเปล่าเราวัดใส่สลักลูกสูบอย่างนี้นะฮะแล้วเราก็วัดกระโปรง
อ่า อืม
33.4 นะครับ 32.5 ค่าที่ได้เยอะเนี่ยคือค่าไอเสียเพราะฉะนั้นถูกต้องแล้วลูกศรไอเสียเพราะฉะนั้นแล้วไอ้นี่เกม
ครับ ครับ อื ม แก
นะครับกลับด้าน
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้ว วิธีการแก้ไขก็หลบเป็นไอดีไปใหญ่คู่ไปเลยเพราะว่าเราต้องการลดกำลังอัดพอดีเลยคันนี้
ครับ
พอดีตอบโจทย์
อ๋อ
อย่างนี้นะฮะเพื่อนๆแบบบางทีประกอบชุดซื้อชุดกงชุดคิดไปประกอบโอ้ยไม่เห็นแรงเลยพี่แต่จริงๆไม่ใช่ชุดคิดผมนะอันนี้ไม่ใช่ของผมไม่ใช่ของผมลูกค้ามาให้แก้
ฮะ อ่า ครับ
ก็คือบางทีเราก็ข้ามขั้นตอนการประกอบที่ถูกต้องไปด้วย
อืม
ช่างคินไปหลบบาร์ไปดีๆแล้วก็ประกอบกับได้กำลังอัดรถพอดี เนาะ
อืมไปครับ
โอเคเราจะทำการใส่ลูก ข้อเหวี่ยงเข้าไปที่แข้งนะครับก็คือมันแน่นนั่นเองนะครับแต่เราจะเผาไฟนำไปก่อนให้มันเข้าง่ายๆก่อนนะครับหรือว่ามันเข้าเลยก็เอาเลยแล้วก็ค่อยดูดซ้ำอีกทีนึงมันจะได้ไม่กินเนื้อนะครับเดี๋ยวเราเผาเลย
อืม
แล้ว
ใช้เวลาในการเผานานไหมครับ
ก็ดูผมสังเกตมันจะไอความร้อนเอาครับ
ครับ
จริงๆก็ส่วนมากผมจะเผาแค่นำลงไปแค่หน่อยเดียว
อืม
คือไม่อยากให้แข้งมันร้อนมากนะครับ
ฮะ
คือแค่ให้มันไม่กินเนื้อให้ลูกปืนมันนำเข้าไปสักนิดนึงอย่างเงี้ย
แล้วเรา
แล้วก็ดูดต่อ
ต้องใช้ไฟแรงขนาดไหนครับ
ไม่ใช้ไฟแรงครับใช้ประมาณนี้ครับ
อืมอืม
เพราะเดี๋ยวไปโดนมันกระเด็นไปโดนขอบลูกปืนอย่างนี้นะครับ
ครับ ถ้าเป็นกระป๋องอย่างเงี้ยก็คือเราใช้ไฟเบาที่สุดไหม
ไม่ครับก็ใช้ไฟปกติครับนี่
ครับ
แต่ไอหัวตัวนี้มันปรับทรงเป่าทรงความแรงอะไรเยอะเฉยครับ
อืม อืม แล้วก็นอกนั้นเราก็คอยดู มันว่ามันควรจะพอ
จริงๆถ้ามีปืนอุณหภูมิก็จะดีนะ
อืม
ครับ
ถ้าปืนอุณหภูมิยิงนี่มัน
ต้องมี100อะต้องมีเกือบ100ครับ
เกือบเกือบร้อยนะครับ
ใช่ต้อง
อ๋อ
เพราะว่าเครื่องยนต์เราทำงานที่อุณหภูมิ100อยู่แล้ว
ครับ
นะครับจะไม่ใช้เกิน100นะครับเพราะเดี๋ยวมันจะบิด
ฮะ
คือผมค่อนข้างที่จะตีแน่นมากตอนนี้นะครับก็คือเป่าไฟเนี่ยมันก็บางทีมันอาจจะไม่เข้าไปจนสุดเลยไม่เหมือนแข้งเดิมๆนะครับก็คือตีผมตีแน่นกว่าเดิมนะครับแล้วเราใช้ลูกปืน
ฮะ ฮะ
คือถ้าศูนย์มันตรงอ่ะ
ฮะ
ตีลูกปืนแล้วศูนย์มันตรงแล้วความกลมของเบ้าเนี่ยมันกลมอ่ะ
ครับ
ถึงจะแน่นลูกปืนก็ยังลื่นอยู่นะครับไอ้ที่มันฝืดน่ะนั่นคือศูนย์ไม่ตรงแล้วก็เบ้าไม่กลม
ครับ อืม
เบ้าไม่กลมคือยังไงพออัดเข้าไปแล้วลูกปืนมันรางลูกปืนมันไม่ได้ความกลมมันก็จะฝืด
อืม
อย่างนี้เองเดี๋ยวคอยดูของผมนะของผมแน่นมากบอกเลยว่าแน่นอันนี้แน่นอย่างที่ดูตอนผมซ้อมลูกปืนไหมผมวอร์มลูกปืน
อืม ครับ
ผมวอร์มลูกปืนก่อนเอาเข้านะครับ เดี๋ยวลองหย่อนดูว่าได้หรือยังนะครับเพราะว่าผมจะให้มันเป็นแค่ไกด์นะครับ
ครับ
เฉยๆนะครับ เนี่ยให้มันนำเข้าไปเนี่ยเข้าจนนี่ก็เข้าจนสุดเลยนะครับ
อืม เนี่ยอืม
อย่างเงี้ยแต่ผมว่าผมจะชอบอย่างนี้แล้วผมจะดูดซ้ำนะครับเนี่ยผมจะไม่อยากให้มันร้อนมากเพราะเดี๋ยวแข้งมันจะบิดนะครับ
ครับ
เนี่ย
อืม
ผมก็จะดูดซ้ำมันอีกทีหนึ่งนะครับ คือจริงๆกระเป๋าให้ร้อนแล้วมันก็วางป๊อกเลย
ฮะ
ถ้าใครยังไม่เคยดูก็ย้อนไปดูคลิปก่อนหน้าผมนี้ก็ได้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวแปะไว้ให้แต่ ผมไม่อยากเป่าร้อนมาก เดี๋ยวแข้งมันจะเสียรูปนะครับ ถ้าดูเพียวๆเลยมันก็มีโอกาสที่จะกินเนื้อ
อืม
โอเคผมจะครบเป็นครึ่งทาง ก็คือเป่าจะไม่ร้อนมากขอแค่มันนำเข้าไปก่อนหน่อยนึงยังจะเลื่อนหน่อย เพราะว่า มันก็จะร้อนเราทำงานลำบากด้วยนานด้วยไง
อ่ะ
อย่างเงี้ยแต่ถ้ามันก็จะเข้าง่ายนะครับ แต่ถ้าอัดเพียวๆเนี่ยลั่นพัวๆแน่นอน เนี่ยดูขนาดร้อนยังลั่นเลยครับ
อืม
ดูความแน่นครับแน่นมากผมบอกเลยครับผมทำนะครับ แต่ศูนย์ต้องตรงนะแล้วก็ต้องกลมนะผมบอกก่อนนะครับ
ครับ
นะฮะเข้าลั่นเพี้ยเพี้ยเพี้ยเลยครับ
นั่นเห็นไหม
นะครับ เรามาดูกันว่าเฮ้ยประกบสองข้างแล้ว มันยังจะลื่นอยู่หรือเปล่านะ แต่นี่คือเข้าเหวี่ยงเรากับการตีเบ้าลูกปืนเราตีเองนะครับเรามีโน้ตฮาวอยู่
อ่า
ก็คือ ตรงแน่นอนรับประกัน ศูนย์ตรงยังไงตรงอย่างนั้นนะครับ เพราะเราอ้างอิงจากแข็งแท้นะครับ
ฮะ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะทำให้ดู เดี๋ยวจะให้สักคลิปดีกว่าหรือว่าใครอยากดูเม้นต์มาดีกว่า
อ่า
วิธีการตีบ่าลูกปืนนะครับของที่ร้านบางทีลูกค้าทักมาตีบ่าลูกปืนไหมตีครับแต่พอเปิดราคาไปอาจจะเหมือนแพงผมไม่รู้ที่อื่นตีแพงเปล่าเพราะที่ร้านตี450ข้างหนึ่งนะ
ครับ ครับ
เพราะเรามีของเราขั้นตอนเยอะนะครับ เราได้แล้วข้างนี้มันก็จะร้อนๆนี่ไง นะก็จะลื่นอยู่เห็นไหมครับ แน่นแต่ลื่นเดี๋ยวไอ้นี่ไม่สำคัญครับมันต้องประกบคู่ไปก่อนถึงจะเห็นเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมประกอบชุดเกียร์ก่อนเดี๋ยวตอนใส่อีกทีแล้วก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งผมประกอบชุดเกียร์ก่อน
นี่ อ่า ครับ เดี๋ยวมาดูอีกทีได้ ครับ
จะได้ที่แล้วนะฮะ น่าจะพอเข้าได้แล้ว
อืม
นะครับเนี่ยมันจะร้อนๆหน่อย
ร้อนๆหน่อย
นะครับ
เลยต้องใส่ถุงมือนี่เห็นไหม
ใช่นะครับ อู้นั่นไงบูทเรา มันร้อนเห็นไหมบูทมันก็จะหลุดไปหมดนะครับ
อืม
อันไหนที่มันแบบคือมันจะขยายตัวทั้งหมดเลยนะครับ ฟึบ ฟึบ เนี่ยผมก็เลยไม่ค่อยชอบให้มันร้อนมากเท่าไหร่
อืม
เอาแค่แบบร้อนพอดีพอดี
บูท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 
น่าเห็นไหมบูทหลุดหมดเลย นะครับ เนี่ยแล้วเสือเข้าไปด้วยเห็นไหมล่ะ อาจจะเข้าได้อยู่น่าจะเข้าได้อยู่ อุ้ยล้น งานเข้า โอเค
อืมอืมอืม
มาลงมา
โอเคครับ
โอเคนะครับ วู้ร้อน <laughs> นะครับ โอเคเราก็จะต้องทำการดูดช่วยครับผม
นี่แหละครับ
วาบ เราต้องบอกแล้ว เราเอาแค่ ไก คิดดูแน่ไหมแน่นเป่าไฟก็ต้องดูดอีก
อืม
ลั่นเพี้ยเพี้ยเหมือนเดิมไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวดูครับ
ตีบ่าลูกปืนไม่แม่นจริงอย่าทำตามนะฮะบอกก่อนนะครับ
อืม
นะครับ ต้องแม่นนะครับ ถ้างั้นกินเนื้อลูกปืนเละเทะหมดเลย นะครับ วันนี้ขออภัยสถานที่ด้วยครับ ชุลหุกไปหมดทุกอย่างวันนี้ครับ เนี่ยครับ นะครับยังได้ยินเสียงไหม
ฮะเวลามันเข้า
นะครับ
นะเข้า
ใช่เราต้
นะฮะ
องเช็คบูทเช็คราวเกียร์เราด้วยนะฮะ
อ๋อ
ต้องละเอียดบูทเข้าไหม บูทเข้าแล้วโอเค บูทเข้านะฮะ นะฮะ ลั่นเพี้ยเพี้ยเลยนะ
อืม
เช็คราวเกียร์ก่อน โอเค ตอนออกทำให้อีกคลิปดีกว่าให้ได้คิดถึงกัน
อืม
หรือ เอางี้ดีกว่าเพื่อนๆอยากเห็นวิธีเอาออก
ครับ
คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปครับ
อ่า
แต่รับประกันเลยถ้าคุณไม่มีเครื่องมือพิเศษอ่ะคุณเอาไม่ออกคิดดูแน่นสองข้างขนาดนี้คิดดูจะออกยังไงนะครับ
เนี่ย
แต่ผมบอกแล้วถอดแป๊บเดียวผมถอดอ่ะนับหนึ่งไม่ถึง10
ออกแค่
ออกเลยนะครับ น่าจะประมาณนี้ครับราวเกียร์โอเคนะโอเคครับเราจะลงน็อตกันแล้วทีนี้ โอเคนะครับ
นะฮะ
เช็คเบื้องต้นก่อนนะครับ
เห็นแล้วโอเคลื่น
อันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะมันต้องดูกันตอนอัดน็อตครับมันต้องดูกันตอนอัดน็อตผมอัดน็อตก่อน
อืม
โอเคเดี๋ยวผมอัดน็อตก่อน ก็เช็คด้านข้างนะครับว่าก็ต้องมีรอยกาวปิ้นนะครับเพราะว่าแข้งเราเชื่อมมามันก็มีการบิดต้องบอกก่อนเพราะเราต้องเผื่อกาวว่ามันสนิทไหมอย่างนี้นะครับ
นะ มันแน่นนะ นี่ครับ เห็นไหมครับจะเห็นรอย
นี่นะต้องมี นะครับ
กาวที่ปิ้นออกมาครับ
คือจริงๆทาบางๆก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าแข้งเดิมนะครับแต่นี่มันแข้งมันมีการเชื่อมมันมีการบิดนะต้องบอกก่อน
นะ เป็นแข้งสร้างขึ้นมาใหม่
มันจะเอาต้องบอกเลยว่ามีการบิดเพราะฉะนั้นเราต้องแบบเผื่อกาวเนื้อกาวด้วยเผื่อบางจุดมันรอยต่อของไม่ดีนะครับเนี่ยผมแน่นมากนะเนี่ยผมบอกให้ ก็คือเอาจริงเลยแล้วนะครับประกอบจริงนะรอบนี้นะครับ ดูเข้าเหวี่ยงสิเยี่ยเป็นง่ายนะครับ
นี่ โอ้
เนี่ยเราจะว่าเดี๋ยวจะหาว่าออกแรงเยอะหรือเปล่านี่หมุนข้างนี้เลยไง
อืม
เนี่ยครับ นี่ฮะ แน่นแต่ลื่นนะครับ
นี่ครับ
ที่เราเอาพี่บอลหมุนดูเลย เอามือหมุนดูสิมันหนักมือเปล่า
ไม่เห็นโอ้ไม่ต้องออกแรงเยอะเลย
ลื่น นะครับลื่นๆเลยครับ เนี่ยครับ โอเคนะฮะ
นะครับ
ก็
นี่แหละ
ฝากเทคนิคไว้เบื้องต้นนะครับ
ทุกอย่างลื่นหมดเมื่อประกอบน็อตลงไปแล้วครับลงน็อตไปแล้ว
นะครับนี่นะครับ เนี่ยก็จะเสียเวลาในการเซ็ตแข้งหน่อยแต่ว่าพอเราทำมาแล้วมันก็จะค่อนข้างที่จะ ถูกใจนะครับเนี่ย
ครับ
แน่นๆอย่างเงี้ยจานไฟไม่มีสายแน่นอน
ฮะ
ใช้กล่องแต่งได้แบบสบายใจแน่นอนนะครับ
อืม อืมนะครับ
โอเคหวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะฮะมีอย่างหนึ่งเทคนิคนะครับเทคนิคเลยลูกปืน
ครับ
เฮ้ยขอลูกปืน8 เม็ดหน่อย นี่เดี๋ยวขอกล่องที่แพ็คหน่อยเอามาเพิ่งแพ็คไปเมื่อกี้ นี่นะฮะ นี่เลยทางร้านมีลูกปืนเอารอบจัดมาด้วย
อ๋อนี่เลยสำคัญเลยนะลูกปืนรอบจัดเนี่ย
นี่ปกติครับลูกปืนเนี่ย เดิมๆเราเนี่ยแท้เบิกเนี่ย มันจะเป็น7 เม็ดผมมาก่อนนี่เป็นลูกปืนแต่งหมดเลยอ่ะผมใส่ลูกปืนแต่งหมดแล้วอ่ะ
อ่าฮะ
เอางี้ดีกว่า นี่ลูกปืนเดิมมาวางไว้ไหนวะเมื่อกี้ลูกปืนเดิมข้างหน้าหน่อยลูกนึง อยู่ตรงนั้นแหละมีลูกนึง นะครับลูกปืนเข้าไปอย่างเดิมๆเลยนะฮะจะมีอยู่7 เม็ด
ครับ
นะครับ
นี่มาแล้ว
นี่ครับจะมี7 เม็ดครับนี่ครับ3 6 7ลูกปืนแท้เดิมเลยที่แต่ลูกปืนแต่งที่ร้านครับจะมี8นะครับ
ครับ โอ้โห
3 6 8นะครับ
ครับ
เป็นรอบจัดแล้วก็8 เม็ดด้วย
ฮะ
คือข้อดีเอามันดียังไงมันดีมันถึงมันก็มีจำนวนพื้นที่ของการรับแรงที่เยอะกว่าไง
ครับอ๋อ
เพราะมันมี8 ก็คือช่องว่างมันจะน้อยลงเอางี้ดีกว่า
ฮะฮะ
ช่องว่างที่ไม่มีลูกปืนอยู่มันจะน้อยลงเพราะฉะนั้นแล้วย่านในการหมุนแบบทั้งตัวเนี่ยเวลารับแรงระเบิดเนี่ยมันก็จะรับได้ดีกว่ามันก็ลดการนี่ที่ผมบอกอะทำให้ล้อแม่เหล็กมันสั่นน้อยลงมันก็กล่องมันก็จะประมวลผลได้ดีนะครับไม่เชื่อนะฮะ
อ๋อ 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 ครับอ๋อ
คุณไปถามโปรแกรมเมอร์ทำกล่องไหนก็ได้ทุกคนเนี่ยเวลากล่องมีปัญหาก็จะโยงหาเครื่องยนต์นี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นเราทำเครื่องยนต์เราก็ทำให้มันพื้นฐานดีไปก่อน
อ่าอ่า ครับ ครับอันนี้มานะ
นะครับนี่นะฮะ
มาแล้ว
เนี่ยไม่แพงครับชุดหนึ่งทักมาได้เลยไม่แพงครับ
ฮะ
หลักร้อยหลักร้อยครับ
หลักร้อย
หลักร้อยครับเนี่ยฮะ ลูกปืน8 เม็ดบอกว่าลูกปืน8 เม็ด125อย่างนี้นะครับ
ครับ
110 ใบ125 นะครับใช้ได้เลยนะครับ
ครับ อ๋อ โอเคครับจัดไปครับ
มีราคาโปรให้ ถ้าบอกว่ามาตามมาจากคลิปในช่อง YouTube ครับมีส่วนลดพิเศษให้
โอ้โห
โอเค
เป็นไงครับ
รู้เรื่อง
โอเค
ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าเพื่อนๆมีอะไรตามโตซ่าเราทำเทคนิคแต่งรถแรงต้อง168
ครับผม
Shop
ครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย